มีคางดำแล้วนะเนี่ย
นี่ดำแน่นอน
นี่ครับปลาหมอคางดำตัวใหญ่เลยนะเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปลาตะโกกใหญ่ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ตาเอกมายกยอที่อาหารป่าครัวสุรีปากคลองนาอีกแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้อากาศดีนะครับนี่มีของฝากมาฝากน้องโอ๊ตด้วยนะครับตาเอกไปเหนือมานะ นี่ครับตาเอกไปเหนือมารู้ไหมน้ำขาวๆนี่เลยคือเหล้าขาวนะครับของจังหวัดพะเยานะครับตาเอกซื้อมาฝากน้องโอ๊ตด้วยนะนี่ครับ ขวดใสๆเลยนะคุณผู้ชม ครับอยากให้น้องโอ๊ตได้ชิมนะครับ ไปครับ นี่น้องสอนเจอกันอีกแล้วนะครับมาถึงน้องโอ๊ตยกยอรอเลยนะครับ นี่ยกยอโชว์เลยนะ ยังไม่ได้นะครับเปิดนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห ดูคลองวันนี้น้ำเดินอยู่นะวันนี้ได้ลุ้นครับได้ลุ้นนะครับน้องสอนเป็นไง สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็วสวัสดีครับ โอ้โห ครับเปิดคลิปมาเลยนะ นี่ครับวันนี้อากาศดีนะครับ เดี๋ยวมายกยอกับน้องโอ๊ตนะครับเจ้าของร้านอาหารครับครับผมโอ๊ตนี่ครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
นี่ครับน้องโอ๊ตเจ้าเก่านะครับ นี่ซื้อของฝากมาฝากน้องโอ๊ตด้วย
ยัง ยังอะไรพี่
นะครับ อันนี้คือมะขามเปียกที่บ้านแบ่งมาเปรี้ยวมากเผื่อโอ๊ตได้ใช้อันนี้ที่เด็ดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะ
เอาไปให้โอ๊ตดองเหล้า
อ๋อ
อันนี้
สิง
ไอ้สิงอันนี้ของดีเมืองพะเยานะของชื่อดังนะ
เหรอ
ไม่ได้ให้ป่า
อันนี้
อันนี้อะไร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 เหียนนะ
น้ำขาว
เขาเรียกอะไรนะพี่
เราต้มเนี่ยแหละ
ใช่ไหม เขาเรียกอะไรเหียนเหียนเลยไม่รู้
เด้อ นะครับ นี่น้องสอนนะครับนี่น้องสอนนะครับ น้องสอน
ขอบคุณมากพี่เอกขอบคุณครับ
ครับครับไม่เป็นไร นะครับ ไปพะเยานะครับก็ซื้อของท้องถิ่นมาฝากน้องนะนี่ครับ นะครับไปเดี๋ยวเราขอตาเอกพักก่อนนะเดี๋ยวตาเอกจะมายกยอให้ชมกันนะครับมา EP นี้ก็เป็น EP ที่3แล้วนะที่มายกยอบ้านน้องโอ๊ตตาเอกกลับมาก็เลยขออีกสักรอบนะก่อนที่จะไปเหนือนะครับ
ดูสิพี่จะติดไหม
อ่ะโชว์เลยดีกว่านะครับ มีลุ้นไหมเอ่ย
รอน้ำลงนะผมว่า
เราต้องรอนิดนึงนะครับไม่เป็นไร นี่อันนี้ยังไม่มีครับ
มีมะม่วง เอาไปเลย4 ตัวรอบเนี้ย
มารอบนี้มาลุ้นกันอีกรอบครับ จะได้ไหมจะได้ไหม น้องโอ๊ตมาช่วยยกนะครับวันนี้ รอลุ้นกัน
โดด บึ๊บ
มีโดดไหม มีโดดไหม ปลายังไม่เดินโอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกคุณผู้ชมเฮ้ยปลาดุกครับช็อตนี้นี่ครับนี่ครับโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต มาแล้วมาแล้วปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกคลองครับ ของแต้ นี่ครับ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโอ้ยคุณผู้ชม นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่โอ้โชว์หน่อยแต่ไม่ใหญ่นะไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์กำลังกินนะครับนี่ครับโอเคทุกคนบอก
ใส่นี้ก็แบะหลังครับแดดเดียว
แบกแบะหลังเนาะโอ้แต่ผัดก็อร่อยนะ
มายกยอเล่นได้พี่
ครับนี่ครับ
ครับขอบคุณมากพี่ กลับหน้ามาใหม่นะ
ครับนี่ลูกค้าเข้านะครับนี่โอ้ได้แล้วครับคุณผู้ชมช็อตนี้เจ๋งเลย เห็นน้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับมีตัวอยู่นะมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับวัยรุ่นปากคลองนาน้องสอนนะครับนี่ไปอีกแล้วครับวันนี้ใส่เสื้อสีขาวด้วยนะ โอเค ลองดูครับเมื่อกี้ได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวนะรอบนี้จะมีไหมน้ำนิ่งโอ้โดนแล้วครับโดนแล้วคุณผู้ชมตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ มาแล้วครับ โอ้โหตะเพียนนะครับคุณผู้ชม น้องสอนเอาอะไรมาตักลูกนะครับ นี่ครับ โอ้โหเอาไม่ตักเลยนะจับเอาเลยนะนี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ ติดคีบใช่ไหมครับ แต่เขาเก่งนะน้องสอนเขาเก่งแล้วนะครับตัวใหญ่นะครับ ติดคีบเลยนะ นี่เอาไปทำแดดเดียวขายใช่ไหมครับทางร้านเนาะแล้วก็มีทอดกระเทียมด้วยนะครับเนาะน้องสอนเนาะอันนี้ติดอยู่นะน้องสอน นี่ดูแล้วน้องสอนโชว์หน่อยเร็ว นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับโอเคเก่งมากลูกเอาไปใส่เลย นะครับ นี่ครับน้องสอน นั่น นะครับ นี่เขาก็จะมีที่ปิดนะไม่งั้นปลากระโดดใช่ไหมครับน้องสอนครับ เยี่ยมมาก ครับเดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆครับน้องสอนก็ยอลงแล้วนะ นี่ครับ ตาเอกก็ถ่ายนะบางทีตาเอกก็ยกด้วยนะไม่ได้ว่าใช้แต่น้องสอนอย่างเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมจะหาว่าตาเอกใช้เด็กอย่างเดียวนะครับไม่ใช่น้องสอนเขาชอบมากเลยนะครับเขาชอบยกยอมากนะครับผม นี่ครับ
เด็กมันชอบ
ตาเอกก็ชอบนะครับเดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆครับ
เงียบ
มาครับมาลุ้นอีกหนึ่งรอบครับรอบนี้ตาเอกขอเองเลยนะลองดูครับ อึ๊บอึ๊บนี่ครับลองดูมั่งครับ มีโดดไหม นะครับ มีปลาเล็กครับมีปลาเล็กเอาไหมอ่ะโอ๊ต ปลาตัวนี้เดียวเองนะครับ ตัวมันเล็กเกินนะครับเดี๋ยวปล่อยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับเดี๋ยวปล่อยไปดีกว่าครับเอาตัวใหญ่กว่านี้นะติด2ตัวครับรอบนี้นะครับ โอเค มาโอ๊ตมาอีกรอบนึง มาคุณผู้ชมมาลุ้นกันอีกหนึ่งรอบนะครับ จะมีตัวไหมเอาฝั่งนี้บ้างนะครับ ปลาเดินหรือยังเอ่ยยังนะครับ
ใส่ต้องเป็นน้องสอนก่อนแล้วล่ะ
แล้วไม่ต้องสอนโอเคไม่เป็นไรครับ นี่บรรยากาศนะครับตอนนี้น้องโอ๊ตก็ทำฉู่ฉี่นะครับฉู่ฉี่เห็ดนะครับเห็ดตับเต่านะครับให้ตาเอกกินนี่ก็บรรยากาศนะ เนี่ยตาเอกอยากจะบอกนะถ้ามีเรือผ่านนะครับคุณผู้ชมเรือเขาผ่านไปได้นะแต่ตาเอกขึ้นไปดูบนสะพานให้นะครับ เนี่ยบางคน เม้มมาถามนะครับว่าพี่คลองส่วนตัวหรอแล้วพี่เรือผ่านไปได้ยังไงนะครับ เอกขึ้นสะพานนะครับเราจะให้ดูนะครับคลองกว้างนะครับ เนี่ยคลองเขากว้างนะเรือก็ผ่านช่องข้างๆนะครับแต่ที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีเรือวิ่งอยู่แล้วนะครับนานๆจะมีเรือมาหนึ่งลำนะเนี่ยเขาไปได้นะอ่ะโอ๊ตยกตรงนู้นแล้วนะครับ นี่ลองดูเนี่ยก็ยกแบบนี้นะครับเห็นไหมเรือเขาก็จะผ่านไปได้นะครับมันมีช่องเรืออยู่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะมากินกันได้นะครับครัวสุรีอาหารป่านะครับปากคลองนานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอน้ำนิ่งตอนนี้น้ำมันกำลังไหลอยู่นะครับหูอยู่ตรงนู้นนะครับตรงสามเหลี่ยมตรงนู้นนะปลาขึ้นเยอะมากๆเลยเดี๋ยวรอให้เขามาตรงนี้ก่อนนะ <laughs> ตรงสามแยกตรงนู้นนะโอ้โห เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวตาเอกซูมให้ดูนะ ตรงนู้นปลาขึ้นเยอะมากๆนะครับ น่ะเห็นไหมอะซูมได้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวรอให้เขา ว่ายมาตรงนี้ก่อนนะครับ
เนี่ยครับเรือวิ่งได้นะครับ ไปได้สบายๆครับห่าง ลุยโว้ยลุยโว้ยลุยโว้ย มาสี่ตัวพี่ มี นี่ครับ มาแล้วมันเริ่มแล้วได้ถ่ายเวลากดกล้องมาแล้ว
ไม่ถ่ายไหม โอเคนะครับ นี่ครับ โอ้โห
มา
มีไซส์ขึ้นมานะคุณผู้ชม มาแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ มาครับ
ใจนุกปลาแรดเผือกอยู่ในยอ
<laughs> นึกว่าปลาแรดเผือกอยู่ในยอแล้วเป็นใบไม้นะครับลองดูครับน้องโอ๊ตช็อตนี้จะโดดไหม นะครับมีปลาบินไหมเอ่ย นะครับไม่ได้มาง่ายๆนะคุณผู้ชมกว่าจะได้แต่ละคลิปอะบอกเลยนะครับ ไม่ง่ายนะ รอลุ้นกันต่อครับ มาครับคุณผู้ชมเรามารอลุ้นกันอีกหนึ่งรอบครับ มีตัวไหมโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วคุณผู้ชมโอ้โหโดนหลายตัวเลย มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหตะเพียนใหญ่
โดนไปแล้วตัว
เอาโดนไปแล้วหนึ่งตัวหลุด นี่ครับน้องโอ๊ตมาช่วยนะน้องโอ๊ตมาช่วยแล้วครับ โอ้โหนะครับจังหวะเนาะไม่มีคนอยู่เนาะนี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ
ตะเพียนหนึ่งนะครับหางแดงหนึ่งนี่ครับโอ้โหมาแล้วครับ เอาลงนะครับเนี่ยมันเป็นจังหวะจริงๆเนาะนะครับ ไม่ได้ได้ทุกเปิดนะกว่าจะได้แต่ละเปิดนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับ
แล้วดูพี่ช็อตที่แม่งโดดแบบเต็มเลยนะ ไม่ใช่หาง่ายๆนะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันต่อครับ ปลาไม่เข้ายอนะครับน้องโอ๊ตก็บอกว่าไปทอดแหกันดีกว่านะครับ ไปครับตามน้องโอ๊ตไป
เราต้องพยายามเราต้องเอาขึ้นมาให้ได้บ้าง
น้องโอ๊ตบอกปลาไม่ได้ครับทอดแหดีกว่าครับนี่ยกยอโอ้โหไม่ได้ง่ายนะครับวันนี้ไม่ง่าย
บางทีมันมีพี่ปลาแต่มันรู้
นะ
มันไม่เข้ายอมแห
ครับ วันนี้น้องโอ๊ตจะใส่เสื้อใบกระท่อมเหมือนเดิมนะครับ
เดิมครับโอ๊ต
นี่
เสื้อเขียว
<laughs> ครับ ไปครับตอนนี้ก็แดดร้อนมากๆนะแต่ก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ ทอดแหปากคลองนาครับ
มา
ครับ ปุ๊บ ชุ่ม รอลุ้นกันครับ มีตัวไหม อ้าวนี่ครับคางดำ
คางดำนี่คางดำสวยจัด
คางดำสวยจัด
สวยจัดตัวนี้
นี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่เห็นเลยว่าดำ
รู้ไหมว่า คลองบ้านเราที่จังหวัดนนท์นะครับมีคางดำแล้วนะเนี่ย
นี่ดำแน่นอน
นี่ครับปลาหมอคางดำตัวใหญ่เลยนะเนี่ยคุณผู้ชม นี่ครับ เนี่ยได้มา2ตัวนะ
อันนี้มองออกแน่เลยนะพี่นะดำแน่นอน
ชัดเจนเลยอะคางแม่งดำมากเลยอะเนี่ยดูดิคุณผู้ชมมันมาได้ยังไงอะไม่อยากให้มันมานะครับเดี๋ยวปลาที่นี่จะหายหมดนะโอเคได้แล้วครับ2ตัวนะครับ นี่ครับทอดแหที่ปากคลองนานะ
นี่ถ้าไซส์นี้เยอะๆนะผมไม่กลัวเลยพี่
เนาะ
เนี่ยทอดได้เลย
พอมีไซส์ครับ มาดูใกล้ๆนะเมื่อกี้แดดมันร้อนนะครับ ใหม่ๆครับเพิ่งทอดออกมาเมื่อกี้เองทอดแหนะครับ
ใครไม่เห็นมาดูเลยเนี่ย ดำแน่ๆ
อันนี้ถ้าใครบอกว่ามันยังไม่เข้าไม่ถึงนะตาเอกบอกเลยมันเข้ามาแล้วนะเนี่ยตาเอกจับให้ดูนะครับเนี่ย คางมันดำแบบนี้เลยนะคางดำอ่ะแล้วสีมันจะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยครับ เนี่ย
แตกต่างจากปลานิลเห็นได้ชัด
ดูดิแล้วคางมันแบบเนี้ยคุณผู้ชมดูดิ นะ
มันเหมือนปลาทะเลเลยนะพี่นะ
เนี่ยมันเข้ามาในคลองบ้านเราแล้วนะเนี่ยนี่ก็ได้ปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัวครับดูดิ นี่นะครับ คางดำนะครับ
ปลาตะเพียน
โอ้โหปลาตะเพียนด้วยนี่ครับโอเค นะครับโอ๊ตเอาใส่กระชังแล้วนะ แดดร้อนนะครับโอ้โหวันนี้
จะเห็นหรือเปล่า
มีตัวไหมเฮ้ยบินครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโอ้เยอะเลยเยอะเลย คุณผู้ชม
วับ
โอ้
สาม
ย3ตัว นี่ครับ3ตัว โอ้โหมาครับ
ที่มันมาผมว่าสามตัวเลยแล้วเนี่ย
ตอนนี้น้ำนิ่งแล้วน้ำนิ่งแล้วครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมเอาไอ้เหลืองนี่ออกก่อน
นี่ครับ ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปเรื่อยๆนี่ครับสายใหญ่ สายใหญ่ครับ ก็คุยกับน้องโอ๊ตเพลินๆนะ เกือบไม่ได้ยกนะเมื่อกี้นี้ ครับผม
เกือบเลย
มาครับ อีกหนึ่งรอบครับ ขอบคุณน้องโอ๊ตด้วยนะครับน้องโอ๊ตมาช่วยยกครับ น้ำเริ่มนิ่ง เฮ้ยบินแล้วหนึ่งตัวบินแล้วอ๋อรอบนี้ได้ตัวเดียว
เอาสองตัวไปไหน ปกติมาสาม
ได้ครับแต่มีไซส์นะมีไซส์นะโอ๊ตเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ไซส์นี้ ประมาณ15ตัว15ตัว1 โล
นี่ครับ นี่ครับโอ้โหแจ่มเลยครับเก็บไปเรื่อยๆครับ
ครับ
โอเคมาแล้วครับน้ำนิ่งแล้วครับปลาเริ่มติดแล้วนะ ติดน้อยติดมากแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ
มันติดเลยพี่นะ
เก็บเล็กผสมน้อยไปครับผมโอเค เดี๋ยวรอชมมันอีกครับ นี่น้องสอนชอบยกยอมากนะครับอันนี้เป็นน้องสอนคือเป็นเจ้าถิ่นนะ ครับเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะครับ
เกือบล้มแล้วเมื่อกี้
<laughs> ไม่เป็นไรครับระวังนะลูกระวังโอ้บิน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  โอ
ไปแล้วสองตัว
้ อ๋อมาอยู่มาครับเขาอยู
กี่ตัวออ่กไปกี่ตัว
สอง
โอ้โดดไป2ตัวครับมีบิน รอบนี้ได้1ตัวครับ นี
มี่สามตัว
ครับ มี3ตัวนะเหลือตัวเดียวนะครับ น้องสอนนี่เป็นเจ้าถิ่นนะครับเก่งมากๆนะครับ หากินเก่งนะ
อ้าวได้เหรอ เนี่ยมันมาสามตัวแล้วพี่เอกนะ
นะครับใช่มันมาทีละ3ตัวครับ
เมื่อกี้เรายกแบบ เมื่อกี้เรายกช้าไปหน่อย
นี่ครับ ยกช้าไปหน่อยนะครับนี่ได้แล้วครับโอ้โหเก่งมากๆน้องสอนนี่หมานนะครับหมาน น้องสอนมาอีกแล้วเอาชูก้ามายกด้วยนะครับระวังนะครับระวังนะครับ นี่อยู่กับผู้ปกครองนะครับไม่มีปัญหานะ นี่ครับ โอเค เฮ้ย จะมีบินไหม มีตัวใหญ่ไหม ไม่มี
ปลาตะปบหายหัวไปเลยพี่
เงียบมากเลยนะครับช็อตนี้นะครับไม่เป็นไรครับ น้องสอนเท่ๆน้องสอนมาดูชูก้าเลยเร็ว อันนี้ตัวใหม่แล้วครับ
ครับผม
โอ้โหชื่ออะไรครับ
แม่ชื่ออะไร ชื่อชาอม
ชื่อชะอมเอาไปทอดเลยได้ไหม คลุกไข่เลยเนาะโอ้โหดูน่ารักมากเลย มาครับลองดูอีกหนึ่งรอบครับน้องโอ๊ตยก มีโดนไหมอากาศร้อนๆแบบนี้นะ
ม
โอ้
ี
ยมีครับมีครับ มีไซส์ครับมีไซส์รอบนี้มี
<laughs> จริง
นะครับรอบนี้มีตัวให้ดูนะ โอ้โห
อันนี้ของใหม่นะครับแต่มันโดดท่าเดิมครับโดดทีละตัว
อันนี้ไซส์ต้มเค็มเลยแม่โอ๊ต เนาะ
ครับผม
นี่ครับโอ้โห ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยครับ
มาทีละตัวจริงๆ
มาทีละตัวนะครับเมื่อกี้มาทีละ3ตัวนะ น้องสอนครับ <laughs>
โอเคเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องที่โรงพักแล้วเดี๋ยวผมโทรหา
หมดแรงนะครับเมื่อกี้ไปดูการ์ตูนมา มันลื่นนะครับลองดูครับลองดูนะครับน้องสอน จะมีตัวไหมนะ โอ้ยมีกระโดดค่ะมีกระโดดหนึ่งตัว
โอเค
โอ้
เฮลิคอปเตอร์มา
เดี๋ยว
เฮลิคอปเตอร์มาเอาไหมลูกช้อนเก็บไว้ก่อนครับ
จะมีที่โครงแต่ว่ามันอยู่กับเคี้ยวได้
ได้ไหมลูก
หัวมันติด
ถ้าไม่ได้ผมก็ใส่ไป
นะครับ ได้ไหมครับโอเค ได้มาแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
นะครับยกไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับปลาไม่ค่อยเดินนะ น้องโอ๊ตยกยออีกหนึ่งรอบครับลองดู นะเย็นแล้วนะ ลองดูครับ โอ้มีครับมีครับ โอ้หอยโข่งตัวเบ้อเร่อเลยโอ้มีกระโดดอยู่นะครับคุณผู้ชม
โอ้ยมือหอยโข่ง
มีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง
ผมเลี้ยงหอยก่อนนะหอยตัวใหญ่
เออ เฮ้ยติดหอยโข่งตัวเบ้อเร่อเลยครับลอยมายังไงเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม
หอยครับ
มีทั้งหอยทั้งปลาเลยนะครับโอเค
<laughs> หนูวางจนหอยเกาะยอนะ
ครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะครับปลาก็เลยไม่เดินนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้น้อยนะครับ มาครับคุณผู้ชม มาลุ้นน้องโอ๊ตกันอีกหนึ่งรอบครับ จะมีบินไหมนะครับ
เฮ้ยมีปลาพี่ปลาพี่
เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ
มี
เฮ้ยโอ้โหปลาตะโกกใหญ่คุณผู้ชม
เอ้ามันหลุดไปยังไหนวะพี่
โอ้โหตะโกกไซโลอ่ะเฮ้ยโอ๊ต
เมื่อกี้ยังถืออยู่เลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วอ่ะคุณผู้ชม นี่ครับ ไซโล
ไม่มี
เฮ้ยโอ๊ตดูรู้เลยเหรอวะมันขึ้นน้ำใช่ไหมบุบวับบุบวับ
ไม่ใช่ผมเห็นมันวูบวับอยู่ ในยอ
เฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชม
มาครับ
โอ๊ตเอามาทางนี้ครับหยิบออกมาโชว์ตัวหน่อยสิ
ไม่ได้เจอนานครับ
ไม่ได้เจอนานเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้
นี่เลยตะโกก
สายใหญ่สายใหญ่นะครับโอ้มาแล้วครับหัวสุรีปากคลองนานะครับ ได้จริงว่ะได้จริงนะครับ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูตาเอกยกยอกันอีกหนึ่งรอบนะครับ
สอน
จะได้ตัวไหม
สอน
รอลุ้นกันอีกหนึ่งรอบครับ มีโดดไหม โอ้โหนี่ครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ได้ปลาตะเพียนนะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่คุณผู้ชมดู นี่ครับคุณผู้ชม ปลาตะเพียนนะครับไซส์ดีเลยนะนี่ครับ ต้องขยันยกหน่อยนะครับ นี่ครับโอเค ลองดูนะรอบนี้จะได้ไหมครับเพราะว่าเงียบไป2รอบแล้วนะลองดูครับ มีโดดไหม โอ้ยคุณผู้ชมโอ้ มีโดดด้วยนะคุณผู้ชมติดแล้วครับหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้โดดออกไปตัวหนึ่ง นี่ครับคุณผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตักมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ หนึ่งตัวครับ เอาไปเก็บก่อน มาเรื่อยๆครับ นี่เราก็ใส่ไว้ในนี้เลยนะครับเขามีกระชังให้นะนี่ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเอายอลงกันก่อนครับ มาครับมาลุ้นน้องโอ๊ตอีกหนึ่งรอบครับ จะมีตัวไหมโอ้ยมีโดนแล้วมีโดนแล้วคุณผู้ชมปลาอะไรอะ อ๋อปลาตะเพียนหางแดงครับโอ
โอ้โห
้ ปลาอะไรโอ๊ตปลาแก้มช้ำปะเอ้ยปลากระสูบ
แล้วก็กระสูบกระสูบ
เฮ้ยมีปลากระสูบด้วยนะหลากหลายจริงๆเนาะ
มีกระสูบด้วยมีกระสูบด้วย
เออ
เนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยพี่
หรอ
ไอ้ขีดหลังขีด
เฮ้ย หลังขีดนะครับคุณผู้ชมเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ย นะครับ
โดยรวมแล้ววันนี้เรายังไม่ได้โลเลยนะพี่
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาเอกกับน้องโอ๊ตนะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้ก็มายกยอเหมือนกันเหมือนเดิมนะเช่นเดิมเลยนะครับอาหารป่าครัวสุรีปากคลองนานะครับ
ครับ ครับผม
ใครสนใจก็ลองมานะครับยกยอฟรีนะครับได้ปลาก็ถ้าอยากเอากลับก็เอากลับไปได้เลยนะถ้าอยากจะเอาไปทำกับข้าวก็บอกน้อง
เอากลับไปได้เลย ครับ
โอ๊ตได้นะบอกพ่อครัวได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาเอกก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ